ครับ สวัสดีครับ มายามจันครับ สามหลังครับ หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลังครับ หลังนั้นติดนะครับ หลังนั้นลัน ไป เป็นรุ่นครับ เป็นรุ่น หมานบ่หมานก็เป็นรุ่นครับ คือบ่คือ เป็นปลาคอใหญ่บ่ ปลาคอใหญ่หรือปลาตอง รุ่นครับ มีลุ้นตลอด น้ำกระเพื่อมครับ แต่ว่าบ่แห้ง บ่อยากให้เป็นปลาตองมันบ่แซ่บวะมันตัวน้อย ให้ปลาคอใหญ่ไหมนี่ครับ ลันครับ มา มันหมานเด้อเด้อพี่น้องเลยให้ได้ตัวบักเอียด ให้ตัว ลันผิดบ่นี่ ลันผิดบ่เนาะ สองเบิ่งน้ำขางคือมีตีลีอยู่อ้าว หนึ่งสองสามรุ่นครับ โอ้มันคือเปิดยากแท้ รุ่นครับ รุ่นครับหึ อยู่ใส่ป่า ใส่ตัวป่า คือว่ามีป่า มันออกข้างบ่นี่ ถ้าออกเป็นปลาตองครับบ่เสียดายดอกปลาตอง เพราะว่าเราต้องการปลาค่อใหญ่อย่างเดียว บ่หมานครับ ปิดเด้อ โอเค